รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับโนนและก็พี่ภูมินะคะ คืนนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ
แน่นอนครับวันนี้ผมขอถือโอกาสนี้นะครับ
ค่ะ
พูดแทนหนุ่มๆทั่วประเทศกันเลยกันนะครับว่าสาวๆครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายของพวกหนุ่มๆครับ
ทำไมคะ
คือมันก็มีหลายเหตุผลนะครับนี่คือแปดเหตุผลที่ทำไมสาวๆเนี่ยไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวกับการแต่งกายของพวกเราคืออย่างแรกเลยเนี่ยพี่ว่าบางทีเราอยากจะแสดงความเป็นตัวตนของเราไงนึกออกไหมและความหวังดีของสาวๆบางทีเนี่ยอาจจะโดนตีค่าผิดมองว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยที่คุณชอบฉันคุณชอบรูปลักษณ์ภายนอกของฉันอย่างเดียวเหรอแล้วเรื่องของนิสัยใจคอเหรอมันไม่สำคัญเหรอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เขา express ตัวเองไปเลยครับผม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มารักกันที่เรื่องของนิสัยใจคอน่าจะดีกว่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ที่น่าสนใจของชูรักชูรสในวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชูรักชูรสกันต่อค่ะ
ชอบแบบว่าระบายหรือว่าโพสต์ความรู้สึกออกบนโซเชียลไหมครับ
นานๆทีครับ
นานๆที่เลยครับ
โพสต์เยอะมาก
เยอะมากรูปแนวไหนที่ไลค์วิ่งสูงที่สุด
ก็เป็นภาพที่แบบทาปาก
รูปอะไรนะรูปอะไร
ทาปากเซ็ตผม แล้วก็โพสท่าแบบพี่ลูกเกด
การหลั่งเร็วเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มหนึ่งคือหลั่งเร็วตั้งแต่วัยรุ่นแล้วมีเซ็กครั้งแรกก็เป็นมาตลอด
ครับ
อันนี้เจอเยอะมาก จากงานวิจัยพบประมาณอยู่ระหว่างร้อยละยี่สิบถึงร้อยละสามสิบในแต่ละประเทศนะร้อยละสามสิบนะฮะ
เยอะมากเยอะมาก ดีนะไม่เป็น
ครับราคาคุยอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว